เรื่องราวของแคมปิ้งภาคที่หนึ่งมันเริ่มมาจากเราเนี่ยได้รับบทเป็นคนที่มาตั้งแคมป์นะฮะ ก็คือเป็นแคมป์แคมป์เดียวกับกากับแคมป์ที่ครอบครัวนะฮะ ครอบครัวในภาค Hotel เนี่ยมาตั้งแคมป์กันคือเป็นแคมป์เดียวกันเลย แล้วในป่าเนี่ยคือมันจะมีภาพประกาศจับแซกโนแลนนะฮะ คือถ้าใครจำได้นะฮะแซกโนแลนเนี่ยก็คือไอ ไอคนใส่หน้ากากนะฮะในในภาคแมนชั่นนั่นแหละ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะฮะย้อนกลับไปดูในภาคแมนชั่นได้นะฮะ แล้วพอตกกลางคืนฮะมันจะมีผีไอตัวดำๆเนี่ย มาแบบมา jump scare จากนั้นเนี่ยเราก็มาหลบกันในถ้ำนะฮะซึ่งฉากที่คนที่ทุกคนเนี่ยกำลังเห็นอยู่คือฉากในถ้ำนั่นเองนะครับผมนะ แล้วพอตอนเช้าเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเต็นท์สีแดงเนี่ยมันโดนพายุเนี่ยพัดจนพังไปเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยจะได้เจอตัวละครใหม่นะคะก็คือ Park Ranger Daniel นะฮะที่พูดอยู่นะฮะก็คือไอคนผมสีน้ำตาลคนนี้แหละ ส่วนอีกคนนึงนะคะที่ผมสีน้ำเงินเนี่ยเขาชื่อว่า Park Ranger Steve นะครับผมนะซึ่งผมขอเรียกว่า แดเนียลกับสตีฟนะครับผมนะ โดยแดเนียลกับสตีฟนะฮะวางแผนกันที่จะที่จะวางกับดักนะฮะเพื่อจับหมีที่ฆ่ากวางนะฮะกวางตัวนี้แหละ พอตกดึกเนี่ยทุกคนก็ต้องมาแอบในถ้ำนะคะผมนะมาอยู่ในถ้ำแล้วแม่งมีคนลืมไอ้ตะกร้าปิกนิกอะและแม่งก็ต้องมีคนไปเอานะครับผมนะ แล้วรู้ไหมฮะว่าในตะกร้าปิกนิกเนี่ยที่มันมีแซนด์วิชอยู่อะคือมันมียาพิษเว้ยและแน่นอนฮะถ้ามียาพิษแปลว่าต้องมีคนตายไปตามระเบียบนะฮะผมนะ แล้วจู่ๆนะฮะถ้ำเนี่ยแม่งก็ถล่มแล้วมันปิดทางเข้าออกของไอ้ถ้ำไว้อะคือกูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องมาถล่มตรงตอนนี้ด้วยไอ้เหี้ย อ่ะฮะใช่ฮะคือแม่งถล่มตอนแบบกำลังชิลอยู่เลยฮะ แล้วเราเนี่ยก็ต้องหาทางออกทางอื่นนะคะผมนะคือตรงด้านหลังของถ้ำอะคือมันมีทางลับอยู่ เนี่ยฮะคือมันมีทางลับอยู่ตามตามฉากที่ผมถ่ายมาเลย แล้วคือมันจะมีสองทางนะฮะคือ รู้ไหมฮะผมเลือกไปทางทางขวาแล้วรู้ไหมฮะเลือดผมมีกระต่อยหนึ่งอ่ะเนี่ยกระต่อยหนึ่งอ่ะ แล้วรู้ไหมฮะผมเจอหนามแน่นอนเลยฮะ แล้วพอเราออกมาจากถ้ำได้เนี่ยคือมันก็เช้าพอดีนะแบบมึงมึงจะเช้าเร็วไปเปล่าเฮีย ซึ่งพอเราเดินไปเดินมานะฮะเราจะเจอกับไอ้ขาดำๆคือมันเป็นขาของไอ้ผีผีตัวดำๆนั่นแหละ ที่ที่มาจำแกเราในคืนแรกอะฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็มืดนะฮะ แล้วพอเราเนี่ยไม่สามารถไปไปที่ถ้ำได้แล้ว เพราะว่าถ้ำอ่ะมันถล่มแล้วก็ต้องมาแอบในเต็นท์สีฟ้า คือมาอยู่ในเต็นท์สีฟ้า และเต็นท์สีฟ้าอ่ะคือมันมีคำเขียนไว้อยู่นะฮะ ก็คือ I'm still alive หรือว่ากูยังมีชีวิตรอด จากนั้นฝนแม่งก็ตกนะฮะ คือเราคือต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยห้ามไปตากฝน คือถ้าเราตากฝนอ่ะ คือแม่งตายอ่ะเฮีย แล้วหลังจากนั้นนะคะ คือถ้าเราเล่นหลายคนเนี่ย คือมันมันจะมีผีผีตัวดำๆอ่ะมันจะจับเพื่อนเราไปแล้วเราก็ต้องไปตามหานะฮะ คือพูดก่อนว่าถ้าเราตามหาไม่ได้เนี่ย คือแม่งเพื่อนจะตายอ่ะเฮีย แล้วพอเราตามหาเพื่อนเราได้นะฮะ อีกสักพักหนึ่งมันจะมีไอ้น้ำสีดำๆเนี่ยโผล่มานะฮะ ให้เราเนี่ยไปไปอยู่บนก้อนหินนะฮะ ก้อนหินอันใหญ่ๆอ่ะ จากนั้นมันก็จะมีผีทีโพสมาฮะ จะมาจำแก แต่แม่งก็เช้าพอดี คือมึงเป็นผีแวมไพร์ป่าวะ แม่งคือมึงทนแสงแดดไม่ได้ไอ้เหี้ยนั้นนะฮะ ตัวเรากับเพื่อนเราแม่งก็ทำการด่าผีนะฮะว่าไอ้ มึงมึงวางยาพิษกูแม่งก็สมควรละ ไอ้ผีแม่งก็บอกว่าไอ้กูพยายามจะช่วยไอ้สัตว์ ซึ่งหลังจากนั้นนะฮะไอ้ผีมันก็ล่ายาวเลย ซึ่งผมจะขอสรุปเลยนะฮะ คือไอ้ผีไอ้ผีตัวเนี้ยคือมันเป็นหนึ่งในครอบครัวห้าก็คือไอ้เด็ก ไอ้เด็กที่เขาประกาศตามหาอยู่นั่นแหละ คือครอบครัวทั้งห้าเขาตายหมด เหลือแค่ไอ้เด็กไอ้ผีเด็กคนนี้นี่แหละ ซึ่งไอ้ผีเด็กคนเนี้ยคือเขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเรานะฮะ นั่นหมายความว่า ในแคมป์เราคือมันมีคนวางยาพิษ แล้วก็เป็นฆาตกรมาตลอดนั่นเองนะฮะ ซึ่งชื่อของฆาตกรเนี่ยคือเขาจะสุ่มเอานะฮะ map map เนี่ยเขาจะสุ่มเอา จากนั้นเนี่ยแม่งก็ตายหมด คือกูไม่เข้าใจที่เล่นมาคือกูเล่นเพื่ออะไร
Will run you down, down till you go, down till you can't grow no more. And where down we